สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่วงรีวิวนาฬิกาโดย DooVela นะครับ วันนี้เรามาพบกับนาฬิกา TAG Heuer Formula วัน Caliber สิบหก นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาจับเวลาตัวท็อปๆของ Formula วัน เลยนะครับ Formula วัน ในลายผลิตเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนาฬิกาที่จะดีไซน์ออกไปในทางสปอร์ตนะครับ เป็นหลักนะครับนาฬิกา F วัน เนี่ย โดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันเนี่ย จะมีฟังก์ชันจับเวลานะครับ ซึ่งฟังก์ชันจับเวลาเนี่ยครับ โดยปกติเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกครับ แต่ว่ามันเมื่อมันมาอยู่บนหน้าปัดแล้วเนี่ย มีวงหลายวงเนี่ย มันก็จะช่วยดูเพิ่มความสปอร์ต ความทันสมัยให้กับนาฬิกานะครับ Formula วัน โดยรวมเนี่ยครับ ดีไซน์เนี่ยจะออกไปค่อนข้างวัยรุ่นกว่ารุ่นอื่นอย่าง Aquaracer หรือว่า Link หรือ Carrera นะครับมาดูกันที่รุ่นนี้นะครับ อันนี้จะเป็น Formula วัน จับเวลาแบบ automatic นะครับ ซึ่งรหัสรุ่นก็คือ ซี เอ ยู สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ นะครับ ขนาดหน้าปัดไม่รวมเม็ดมะยมนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ นาฬิกามีความหนามากพอสมควรนะครับ มีน้ำหนักตัวเรือนที่ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนึง มีน้ำหนักเหมาะสำหรับคนข้อมือใหญ่ที่ชอบนาฬิกามีน้ำหนักนะครับ มีความแข็งแรง วัสดุ เก็บงานได้ละเอียดสวยนะครับ ทำจาก stainless steel อย่างดีนะครับ กระจกนี้ทำจาก sapphire crystal นะครับ แบบเรียบนะครับ กันรอยขีดข่วน แต่สามารถเป็นรอยได้นะครับ แต่จะเป็นยากหน่อย ส่วนขอบ bezel นะครับ อันนี้จะเป็นขอบ bezel ที่ทำจากเซรามิกนะครับ สีจะประมาณเกือบๆดำนะครับ สีดูเป็นสีดำแต่ว่าไม่ใช่ดำลึกนะครับ เป็นแบบดำเทาๆ เทาเข้มๆ เกือบจะดำนะครับ เป็นลายด้านนะครับ ขอบก็จะมีสเกลตัวเลขบ่งบอกนะครับ ในส่วนของหน้าปัดนะครับ หน้าปัดจะเป็นสีแอนทราไซต์นะครับ ซึ่งสีแอนทราไซต์เนี่ยจะเป็นสีออกเป็นสีเทานะครับ แต่จะมีเหลื่อมเงาเมื่อกระทบกับมุมแสงไฟต่างๆนะครับ ดูมีมิติสวยงามนะครับ มีช่องบอกเวลานะครับที่ตำแหน่ง สามนาฬิกานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ TAG Heuer อันนี้ Caliber สิบหก Caliber สิบหก ก็คือเป็นเครื่อง automatic ของ TAG Heuer สำหรับเครื่องเป็นนาฬิกาจับเวลานะครับ จะใช้จะเขาจะเรียกเครื่องของ TAG Heuer ที่เป็นนาฬิกาจับเวลาว่า Caliber สิบหก นะครับ TAG Heuer Formula วัน เม็ดมะยมนะครับ เป็นแบบขันเกลียวนะครับ ปุ่มตรงนี้ก็สองปุ่มนี้ใช้สำหรับการจับเวลานะครับ มาดูกันที่เข็มนะครับ วงเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นเข็มวินาทีซึ่งเดินปกตินะครับ ส่วนเข็มที่เหลือทั้งหมดเนี่ยครับ วง วงบนวงล่าง สองวงนี้ก่อนนะครับ จะเป็นวงเกี่ยวกับการจับเวลานะครับ คือ เมื่อเรากดปุ่มจับเวลานะครับ start นะครับ เข็มยาวเนี่ย อันใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นเข็มจับเวลาครับ จับหน่วยเป็นวินาทีนะครับ สมมติหยุดตรงนี้ก็เป็น เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับ กดอีกเดินต่อ หยุดหยุดได้ กดหยุดกดเดินนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ สิบห้า วินาทีใช่ไหมครับ แล้วพอเวลาเข็มยาวเนี่ยครับ เดินไปวนครบรอบ ถึงเลข สิบสองเนี่ยครับ เข็ม วงบนเล็กๆนะครับ ก็จะเดินไปหนึ่งขีด ก็คือ หนึ่ง นาทีนะครับ วงนี้ก็จะจับได้ สามสิบ นาทีนะครับ พอมันหมุนไปเนี่ยครบสองรอบคือ หกสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง เข็มตรงนี้ก็จะขยับ อันนี้เป็นการจับเวลาหน่วยชั่วโมงนะครับ จับได้สูงสุดที่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวลองปล่อยให้มันเดินต่อไปนะครับ ในส่วนของเม็ดมะยมตัวนี้ก็จะเป็นแบบขันเกลียว สามารถขันออกมา มันก็จะเด้งออกมาหน่อยนึงนะครับ ก็ตั้งเวลาตามปกตินะครับ ที่ผมเคยสอนไปนะครับ วิธีการเก็บก็ กดพร้อมกับหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนให้สนิทให้แค่พอตึงมือไม่ให้น้ำเข้านะครับ เดี๋ยวเรารอให้เข็มจับเวลามาผ่านที่เลข สิบสองกันนะครับ ดูหน้าปัดใกล้ๆกันนะครับ มีรอยนิ้วมือผมหน่อยนึง เข็มนี้ก็จะเดินมาหนึ่งขีดนะครับ คือคือหนึ่งนาทีนะครับ หยุด เดิน หยุด กดปุ่มนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตนะครับ ให้เข็มกลับไปที่เลขศูนย์นะครับ นี่ก็จะกลับไปที่เลขศูนย์แล้วนะครับ ในส่วนของ pattern ตัวเรือนนะครับ ก็เป็น stainless steel ลายด้านนะครับ แบบขัดด้าน สายก็เช่นกันนะครับ ลายด้าน เป็น pattern สาย แบบ simple ของ F วัน นะครับ สายลายด้าน เป็นรอยยากครับ ดูแลรักษาง่าย buckle จะเป็นแบบ double lock นะครับ มีการล็อกสองชั้นนะครับ ล็อกชั้นที่หนึ่ง นะครับ ล็อกชั้นที่สองนะครับ มาดูที่ฝาหลังนะครับ ฝาหลังก็ จะเป็นลายด้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีลายตาราง มีตา TAG Heuer มี เลขโมเดล แล้วก็ serial number นะครับ โดยรวมนะครับเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้นี่ก็เป็นนาฬิกาที่มีดีไซน์ที่ดูสปอร์ตมากนะครับ ใส่แล้วก็เท่ ผมว่า ก็เหมาะกับคนที่ ตัวใหญ่นิดนึงนะครับ ข้อมือใหญ่ๆ ใส่แล้วสวยมากๆแน่นอนครับ แล้วก็มีสีหน้าปัดที่ดูเป็นในทิศทางที่ เท่สุขุมนะครับ แต่จุด ที่ ความแตกต่างนะครับของนาฬิกาเรือนนี้เดี๋ยวผมเทียบกับอีกเรือนนึงแล้วกันนะครับ อันนี้ สี่สิบสี่มิลลิเมตรใช่ไหมครับ ผมมีนาฬิกาของผมอีกเรือนนึง สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ มาดูความขนาดกันนะครับว่าต่างกันประมาณไหน จะได้เทียบได้ถูกนะครับ ขนาดมีความต่างแต่ไม่ได้ต่างกันมากชัดเจนนะครับ แต่ก็ใหญ่กว่า แล้วจากที่ผมยกดูเนี่ย เรือนขวาเนี่ยน้ำหนัก น้ำหนักตัวมากกว่าประมาณนึงนะครับ เนื่องด้วยเครื่องที่ ใหญ่กว่านะครับ เรามาดูความหนากันดีกว่าครับ ความหนานี่ก็ต่างกันนะครับ ความบึกบึนคนละเรื่องกัน คนละสไตล์นะครับ เรือนนี้ เรือนนี้ดำน้ำกันน้ำได้ลึกถึง สามร้อย เมตรนะครับ อันนี้เป็นส่วนเรือนนี้ ก็เป็นสำหรับสายซิ่งกันน้ำได้ สองร้อย เมตรนะครับ ต่างกัน เดี๋ยวมาดู ชัดๆกันอีกรอบนะครับ ใส่สวยแต่งตัวง่ายดูสปอร์ตเท่ครับ ยังไงผมขอจบการรีวิวนาฬิกา Formula วัน ซี ไอ ยู สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ขีดศูนย์ เท่านี้นะครับ ยังไงถ้ามีคำถามหรือว่าการรีวิวนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe Channel ไว้นะครับ แล้วก็เพจผมก็อยู่ใน description นะครับ ยังไงถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับนาฬิกา TAG ก็ สอบถามมาได้นะครับ ถ้าผมรู้ก็จะตอบให้ ถ้าไม่รู้ก็จะไปค้นหาข้อมูลมาให้นะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ